ยกไปหาไว้พุ่นละ ตั้งไว้อันทั้งเทิงหลังนี้แต่ว่าไว้ มองเฮาย่างขึ้นนั่นน่ะทางพู้น มองย่างขึ้น มองทางเกิบอยู่นั่นแหละ
นั่งบ่ได้
เออ
คือ
เปิดไว้เอาเปิด เออเปิด
ผู้ขานั่งบ่ได้
ยัดลง ยัดลงโลด โอ้ยมันมายากปานกับพากันไปหาหม่องพักโลด พากันไปหาหม่องพักโลด มายากปาน
แม่มาทั้งทีแม่ นั่งเลยค่ะ
ให้เราอยู่หันแล้วเรามายาก แต่ตะของก็ยากคักแล้วเบิ่งนั่นน่ะ
หลวงพ่อ กินอิ่มกินแซ่บหลายเจ้าค่ะ ผู้เจ้าที่เฮ็ดจังได เฮ็ดงานหนักก็คือเก่าอยู่ค่ะ
ไปพากันหาหม่องพักโลด
เจ้าค่ะ บอกแม่ยิ้มไว้เลยเจ้าค่ะ
เออนั่นแหละพากันไป
เจ้าค่ะ
หาอาบน้ำอาบหยัง
เออพอรับแขกแล้วค่ะเจ้ามาเขาอยู่
เออจังมาดอกเขาอยู่หลายมืออยู่
เจ้าค่ะ
เออ เอาไผมีหยังสิถามเว้ามา เว้ามา ผู้ใดปฏิบัติแนวใดเป็นแนวใดค่าหม่องใด บ่ทันได้ปฏิบัติจักคนอยู่ซ่อมเบิ่ง ยังมาใกล้ๆนั่นแหละเว้ยผู้บ่ทันเป็นมาสิฝึกให้นั่น หรือเป็นเบิดแล้ว เป็นเบิดแล้วเมื่อสันเป็นเบิดแล้ว
ยังบ่ทันเป็นครับ
เออ
3 คืนยังบ่ทันเป็นเลยครับ
ฮะ3 คืนแล้วบ่นี่
ผมมาอยู่3 คืนแล้วครับบ่ทันเป็น
บ่ทันได้เป็นก็ยับมาใกล้ๆเดี๋ยวสิแนะให้
ผมยังไม่เคยได้ไป
มันบ่แม่นแนวนางยากดอกขอให้ได้วิธีไปแล้วเขาไปเฮ็ดเอง วิธีง่ายๆหนึ่ง มามันจังบ่ได้ห้อง มันจังบ่ได้ห้องใส่กัน มันคือผิดกันโพด ฟังมาจากน้อยบ่นอนแต่ละคน ได้ฟังอยู่บ่นี่
ฟังมาอยู่ค่ะ
พวกบ่ได้ฟังมันสิเข้าใจยาก
ครับ
พวกบ่ค่อยฟังเนี่ย มันสิได้อธิบายใหม่ พวกฟังมาพอเป็นพื้นฐานในจักน้อยแล้วก็ใครอยู่
ครับ
จังบ่ได้อธิบายหลาย และที่ฝึกอันการทรงฌานเจริญฌานให้โดย อาศัยสติปัฏฐานสี่หรืออานาปานสตินั่นแหละเด้อ ให้หาเครื่องอยู่ของแต่ละคน คำว่าเครื่องอยู่ ก็คือวิหารธรรมก็ว่า หรือว่าส่วนมากเฮานั่นบ่เอาความรู้สึกอยู่ในตัวเอง เฮามีแต่เอาความรู้สึกไปอยู่นำผู้อื่นไปฮักผู้นั้นมั่งไปห่วงผู้นี้มั่ง เดี๋ยวก็ซังผู้นั้นมั่งบ่พอใจผู้นี้มั่งเลยเอิ้นว่าเอาความรู้สึกออกจากกายเบิด มันเลยเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เป็นกังวลเป็นซังอีนั่นซังอีนี่อยากให้มันตาย เนาะ <laughs>
หัวยังไง
ก็บ่เป็นก็หัวน่ะตัว จำได้สิตายอีห่านี่เหรอ แม่นว่าล่ะ นั่นแล้วมันบ่ได้อยู่นำตัวเองมันก็เลยเป็นทุกข์ดิ้นรนไปจังซั่นแหละ ก็ซังเขา ก็ ผลักไสหนีบ่อยากให้เขาอยู่ใกล้อยากให้เขาชิบหาย นั่นแล้วแม่นบ่ล่ะ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเฮาสิอยู่กับตัวเองเป็นก็เลยสิฝึกสอนให้พวกเจ้าอยู่กับตัวเองแหน่ เข้าใจบ่บุคำว่าอยู่กับตัวเอง
เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่ามันอยู่บ่ได้ มันล่องลอย
มันต้องฝึก ถ้าความรู้สึกอยู่กับตัวเองมันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นกลางๆเป็นอุเบกขา ถ้าเฮาเอาความรู้สึกไป อยู่นำลูกนำหลานนี่ผู้เฮาฮักมันก็โอ้ยห่วงมันเด้กังวลยามใดสิมาน้อเขาตีเขาฆ่าซะละน้อ รถชนซะละน้ออันนั้นซะละน้อสารพัดนี่เอิ้นว่าเอาความรู้สึกไปอยู่กับผู้อื่น ไปห่วง บุคคลที่ฮัก แล้วก็ไป ซังบุคคลที่ซัง <laughs> พุ่นไปห่วงสัตว์สิ่งของนั่นนี่ ลองฝึกอยู่กับตัวเองแน่ ความทุกข์มันสิได้ระงับลงแน่ ความทุกข์ก็คือความกังวลความเร่าร้อนความบ่ได้ดังใจนั่นแหละ ถ้าความสุขก็คือความได้ดังใจอันใดก็ได้ดังใจก็ดีใจเอาไปอ้างหมู่ เนาะ บัดนี้สุขกับทุกข์มันเป็นของติดกันเด้อ ถ้าพวกเจ้าได้ความสุขหรือว่าความพอใจได้ดังใจแล้ว จังซี่ถ้าอันใดมันบ่ได้ดังใจบัดนี้พวกเจ้าสิทุกข์ทันทีพวกเจ้าวางจิตเป็นกลางบ่เป็น บ่อยากให้มันเสื่อมไปอยากให้มันอยู่จังซั่นให้มันแซ่อยู่จังซั่น แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ อันนี้เรื่องว่าอยากให้พวกเจ้าลองฝึก ทำใจเป็นกลางแล้วเฮาสิเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่บ่มีอันใดที่แซ่อยู่แบบนั้นดอกมีแต่ความเกิดเคลื่อนไปดับไปเท่านั้นเอง แม้แต่ตัวเองก็ยังต้องตายเนาะ ต้องทำใจยอมรับทุกคนเด้อบ่หนีพ้นจากคนเด้ แล้วห่วงผู้ใดก็สร้างเวลา บุญกรรมเขาเบิดแล้วเขาก็ตายจากเฮาคือเก่า มันเขาว่าตายจากเฮาเฮาก็ตายจากเขา แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละเฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่ย้านตาย เฮ็ดจั่งใดเฮาสิยอมรับความจริงก็คือความตายนี่ได้ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิอยู่กับตัวเองเป็นจนเกิดความเคยชิน เวลามันสิตายบาดนี้มันสิตัดเบิด ถ้าคนฝึกเป็นแล้วเด้อมันสิตัดเบิดมันเข้าสู่ลมหายใจของมันเอง มันสิบ่ห่วงไผอย่าลืมว่า คำว่าจิตติดที่ไหนคือความคิด ไปห่วงไปหาไปอาลัยไปรัก ไปโกรธไปเกลียด เอิ้นว่าจิตติดที่ไหนคือเฮาไปคิดถึงมันเอง เป็นเหตุแห่งความไปเกิดได้นั่น เฮาคิดถึงบ้านเฮาตอนนี้ทุกคนเอาถึงบ้านดูนี่ปึ๊บเกิดภาพบ้านเบิดทุกคนเลยในความจำเจ้าของเองเนาะ นั่นแหละบัดนี้พวกเจ้าปรุงแต่งโอ๊ยกูลืมปิดประตู โอ๊ย เงินอยู่หั่นบักนั้นอีนี่ไปเห็นซะเนาะ นั่นเกิดแล้วเห็นว่าล่ะ จังซั่นแหละนี่แหละวิธีเกิดคือการคิดแล้วก็ห่วงก็ก่อเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่ง บ่พอใจมั่ง เฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นกลางๆได้ต่างหาก เพิ่นว่ามัชฌิมามัชฌิมานี่ เฮาก็พากันแปลบ่ออก อาจสิแปลออกแปลแต่ว่ากลางๆแต่ความรู้สึกพวกเจ้าบ่ได้ ความรู้สึกที่เป็นกลางๆนี่สิฝึกให้ วางจิตเป็นกลางให้อยู่กับตนเองให้มันเป็นต้องอาศัยลมหายใจ เฮาจะเอาความคิดดับความคิดละความคิดคุมความคิดข่มความคิดข่มบ่ได้ เฮาต้องเอาลมมาล่อมัน เอาลมหายใจมาล่อมันที่พระเจ้าเพิ่นสอนอานาปานสตินั่นแหละ บัดนี้เฮาสิคิดถึงลม คิดไปคิดมาคิดมาคิดไปกับลมเข้าลมออกมันสิมีความรู้สึกอันนึงเกิดขึ้นระหว่างนี้ ระหว่างกลางหน้าผากเฮานี่ นั่นแหละเอิ้นว่ากลางบัดนี้ ต้องบ่คิดเด้มันจังเกิดถ้าคิดมันเกิดอยากว่าพูดไปเกิดนำผู้อื่นพุ่นรู้จักว่าล่ะ <laughs> คิดถึง หน้าสวนถึงรถคิดถึงเงิน คิดถึงลูกหลานคิดถึงอนาคตลูกหลานพุ่นไปเกิดนำเขาล่ะ นั่นแหละสาเหตุแห่งการเกิดคือการเฮาไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้แล้วก็เกิดห่วง แล้วก็กังวลพอใจก็เกิดบ่พอใจก็เกิด มันต้องอยู่ระหว่างกลางพอใจก็บ่เอาบ่พอใจก็บ่เอาแต่ทุกคนต้องฝึกเด้อ วิธีบัดนี้สิบอกวิธีบัด วิธีฟังหลักการก่อน เฮาจะเหลือบตา เบิ่งปลายดังเจ้าของปลายจมูกเจ้าของเอง คือโฟกัสสายตาทั้งสองเข้ามาปลายดังปลายดังข้างบนนี่เด้อข้างนี้มันบ่เห็นเด้ <laughs> เอามันมีผู้ถามบ่เห็นบ่เห็นกูบ่ได้บอกมึงเบิ่งทางใต้เบิ่งทางเทิง <laughs> ปลายดังข้างบนมันสิต้องมอง ถ้าเฮาเหลือบตาลงไปเบิ่งปลายจมูกตัวของคือก้มลงจักหน่อยบ่ให้มันเข่งสายตาบ่ให้มันเกร็งสายตา แล้วก็หายใจเข้าพุท ออกโทเข้าพุทออกโท2 นาทีหรือ3 นาทีเท่านั้นถ้าผู้บ่คิดหยังเลยพวกเจ้าสิมีความรู้สึกอันนึงคล้ายๆกับเอาปลายนิ้วมือเฮานี่แตะระหว่างนี่แหละนึบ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 ขึ้นโลดเอาเฮ็ดบัดนี้เท่านี้นึงได้หลักการมัน ง่ายๆบ่ได้ให้หลับตาได้ให้เมินตา พวกเจ้าสิชินการหลับตา ชินท่ามันพร้อม เอาเฮ็ดซะก่อน เอาเมินตาเฮ็ด ก้มลงจักหน่อย มันสิเป็นต้นๆโยนอยู่ระหว่างกลางคิ้วเฮาเองดอก หายใจเข้าพุทออกโธเข้าพุทออกโธอยู่หั่นแหละ3 นาทีเอาให้หลายแล้วเด้นี่3นี่ มีผู้เป็นจักคนหรือยัง มีผู้ใดความรู้สึกนึบๆอยู่นี่จักคนหรือยัง
บ่ทันได้
บ่ทันได้ เอาผู้ใดเป็นจักคนบ่
มันยังควบคุมลมหายใจ
เป็นให้หายค่ะ จักหน่อยก็ไปจักหน่อยก็
เอาน่วงๆเอาน่วงๆอยู่นี่นิ่มๆน่วงๆก็ว่าเป็นต้นๆโยนๆก็ว่าหางบ่แม่นหนักแฮงดอก เป็นจักหน่อยบ่
หน่อยหนึ่ง
นั่นแหละเป็นแบบนั้นแหละมันเป็นหน่อยๆ เพราะว่าเฮาหาก็เริ่มต้น ถ้ามันเป็นบัดนี้เฮาค่อยๆชินไปชินไปมันสิเย็นเข้าฮอดกระดานหน้าผาก เป็นนิ่มๆนวลๆเย็นลึกๆเย็นเบาๆบอกว่าถือ
สิลองปฏิบัติเบิ่งแบบ ตอนนี้มันยังบังคับลมหายใจก็ยังบ่ทันนี่
เขาบ่ได้ให้บังคับ
เพราะว่า
เขาให้รู้แค่ลมเข้ากับลมออกเท่านั้น บ่ได้คุมมันบ่ได้บังคับมัน
ลมหายใจยังบ่ภาพแบบก็ทันเสมอนะคะเพราะว่า ยังสั่นยาวแต่ยังบ่ทันได้
ได้
ระยะของมันน่ะ
ได้หลักการแล้วไปฝึกเอาบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้เฮานั่งเล่นๆนั่งจังซี่ก็ได้นี่นั่งเฮ็ดไปเฮ็ดมามันขึ้นมาเองดอก บ่ ได้กำหนดให้ขึ้นกำหนดแต่ลมเข้าออกเท่านั้นเด้อ
ค่ะ
ลมเฮานี่ รู้สึกว่าเย็นเข้าแค่โพรงจมูกสุดแค่อันกระดูกอ่อนดังหักเฮานี่ เย็นเข้าแค่นี้เราก็ออกแค่ปลายเย็นเข้าแค่นี้เราออกแค่ปลายเท่านี้เด้อ บ่ได้ตามลม เด้ออย่าไปตามเด้ นี่คือเฮาใส่ระบบอานาปานสติระบบเทคนิค ผู้ใดเฮ็ดอยู่จั่งซี้ข่มสังโยชน์ห้าได้เลยทีเดียว เฮ็ดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเกิดความเคยชิน เวลาทำกินก็ทำไป ทำมาหากินก็เฮ็ดไปแต่ว่ามื้อนึงเฮ็ดจัก 2-3 เวลา ก่อนที่จะนอนหรือว่าก่อนที่จะหลับ ก่อนที่จะหลับเพราะว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังแล้วเฮานอนแล้ว นอนเฮ็ดเข้าใจบ่ล่ะ ยืนเดินนั่งนอนนอนเฮ็ดเอา บัดนี้ก่อนที่จะลุก อย่าเพิ่งลุกตื่นปั๊บขึ้นมาความคิดนี่ไปก่อน กลับมาล้มก่อน เฮ็ดให้มันขึ้นนึบๆซะก่อนลุกขึ้นมานั่งเฮ็ดโลด เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่2เวลาแล้วเวลาที่3ระหว่างกลางวัน สิเฮ็ดจักแค่ 2-3 วินาทีก็ได้คำว่าเฮ็ดก็แค่ 2-3 วิต้องมีความนี่ขึ้นเด้ ต้องตัวนี้ขึ้นนึบๆขึ้นเด้ เป็นนิ่มๆเป็นนวลๆขึ้นมื้อนึงจัก3เวลา เฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยต่อมาเฮาบ่ได้จับลมเลยเป็นเอง แค่ย่างไปซื่อๆบ่คิดหยังปุ๊บขึ้นปั๊บโลดนั่นแหละคือจิตมันสิค่อยๆฝึกของมัน ตัวนี้ขึ้นนึบๆๆขึ้น พวกเจ้าสิบ่ห่วงหน้าห่วงหลังเด้นั่น นั่นแหละเอิ้นว่าจิตเป็นกลาง แล้วมันสิแผ่ความรู้สึกออกมาทางนี้สิเฮาใช้ระบบเทคนิคเอา ปีติมันหามันหลาย ก็เลยรวมให้ใช้วิธีรวมมาให้ทุกคนมาเอาหม้องนี้โลด บางทีก็ขนลุกบางทีก็สั่นโยก บางทีก็จุกตันขึ้นทั้งคอนี่คือสิไห้ จังซั่นบางทีก็เนื้อกระตุกตึกตึกตักตักบางทีก็หน้าหยาๆชาๆเป็นคือไห้ไตคือแมงไต บัดนี้บ่เอาบัดนี้ให้มื่นตาเฮ็ดมันจังบ่สงสัย ถ้าพวกหลับตานั่นเสียงก็แก๊กมื่นตาเบิ่งโลดเขาเว้า แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละเลยเอิ้นว่าจิตบ่ตั้งมั่น สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นตั้งมั่นให้มีฐานที่ตั้งแห่งจิตก็คือตัวนี้เป็นฐานมันอย่าหนีออกจากฐานอย่าหนีออกจากความรู้สึกมัน จังว่าฝึกเอาพวกนั้นเป็นบ่ทางหลังนั่น เป็นแต่คนที่บอกหมู่นั่น
แจ้งมาอย่างนี้
โอ้ยเนาะมีแต่ปวก
<laughs> ตอนนี้เอิ้นว่ามีแต่ปวก
มีแต่ปวกว่าแต่ถามหยังสั่นหัวขับ
<laughs>
มีผู้เป็นให้จักคนบ่เด้อนี่
เป็นเบาๆนี่เจ้าค่ะ
นี่เนาะ เออ
แต่ว่ามันแป๊บเดียวนะ
ถ้าเฮาคิดออกปั๊บ มันสิหายเลยถ้าเฮากลับมาลมปั๊บมันสิขึ้นมาใหม่
ใช่
นั่นถูกต้องเราเฮ็ดโลดเด้อบาดนี้ เวลาเฮาบ่ต้องไปจำกัดท่านั่งแบบใดก็ได้นั่งเก้าอี้โซฟาเหยียดแข้งเหยียดขา นอนมื้อนั้นเฮ็ดได้เบิด ส่วนมากเฮาสิเข้าใจว่าสมาธิเนี่ยต้องนั่งหลับตาต้องเอาขาทับ แต่ก็ต้องอดเอาอีกมันบ่ได้อด เขาดับทั้งจิตเขาบ่ได้ดับทั้งกาย หยุดเนี่ยกายเฮ็ดจังได๋ก็บ่สู้มันปวดคือเก่า พอสินั่งเก่งฮอดปีนึงมาแล้วมานั่งใหม่ก็ปวดคือเก่านั่นแหละ แต่นั้นวิธีหยุดต้องหยุดทั้งใจหยุดทั้งจิต นั่นแหละไปฝึกบัดนี้ได้วิธีแล้ว จื้อได้ซ้ำบ่บุ
ได้อยู่ดอกค่ะ
ก้มลงจักหน่อย เหลือบตาลงโฟกัสใส่ปลายจมูก ปลายจมูกกะล่างพื้นกะล่าง เด้อพื้นกะล่างเวลาเฮาหายใจเข้านี่ เอาลมสุดแคบดังหักนี่ทางในนี่จักว่าล่ะ <laughs> กระดูกอ่อนข้างในนี่นี่ทางในถ้ามันปีนขึ้นมาได้ก็สิปีนให้เบิ่งอยู่ เย็นเข้าพูดออกเข้าออกอยู่นี่ เดี๋ยวมันสิขึ้นเอาเองเด้อตัวนี้ตัวนี้นึบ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 ขึ้นเอาเองเดี๋ยวจะว่าก้มจักหน่อยมันจังบ่ได้เก่งสายตา บางคนจังซี่มันบ่ถืออันนั้นมันเก่ง ก้มลงโลดให้มันพอดีกันกับเบิ่งปลายดังใด นี่เป็นเทคนิคที่ง่ายแล้วฝึกไปเรื่อยๆเด้อ ถ้าพวกเจ้าชินกับตัวนี้เวลาเจ็บเวลาป่วยมันสิแล่นเข้าพึ่งตนเองพึ่งลมหายใจนี่แหละตนเองก็เลย ความเจ็บความปวดความป่วยมันสิหาย มันบ่หูเมื่อเด้เป็นแต่ฝึกเด้อ คนเจ็บคนป่วยพวกเจ้าเห็นบ่มันฮ้องโอ๊กเอิกอากอยู่น่ะเป็นหยัง บ่มีเครื่องอยู่ บ่มี วิหารธรรมแห่งตน ความคิดฟุ้งไปเบิด แล้วก็ ฮ้ายผู้นั้นฮ้ายผู้นี้ฮ้ายหมอฮ้ายลูกฮ้ายหลานฮ้ายซุแนว ถ้าคนฝึกไปแล้วมันสิแล่นเข้าหาเครื่องอยู่ของมันเองมันสิตัดความรู้สึกทางกายออกมันสิอยู่นิ่งๆของมันอยู่นี่ ถ้าสิตายก็ตายไปเลย ตายแบบบ่เจ็บ ตายบ่มีไผย้านดอกย้านแต่เก็บ <laughs> เนาะ
ค่ะ
นั่นแล้วไปฝึกกันเก็บไว้บัดนี้ <laughs> เรื่องตายตายแน่นอนอยู่แล้วบ่เหลือ สบายสบายแต่เว้าเรื่องตายก่อนนี่ จักยามใดมันสิตายเองเด้ <laughs> นั่นแหละมันมีวิธีระงับปั๊บแล้วมันก็ไปเลยเหรอ จื้อให้มันได้เด้อ แต่เฮ็ดอยู่นี่มันก็เรียกว่าจิตมันนิ่งมันนิ่งจิตจักแม่นหยังฮอดบ่ฮู้จัก เนาะ
ค่ะ
ความคิด เอาความคิดมาคิดถึงลมเข้าลมออก บัดนี้พวกเจ้าสิเข้าถึงมันเองดอกอันตัวนี้มันสิเป็นเองดอก บ่ต้องกำหนดให้มันเป็นเพิ่นว่านิ่มๆนวลๆไปกุมให้มันขึ้นเลยมันบ่ขึ้นเด้ มันคาคิดอยู่ นี่เป็นวิธีระงับดับความคิด แต่ความคิดเฮาบ่แล่นไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของอดีตอนาคตเกิดบ่ได้เลยเอิ้นว่าปัจจุบันก็ว่าสติก็ว่าเป็นกลางก็ว่ามัชฌิมานั่น ขึ้นนี่ นึบนึบนึบขึ้นโลดผู้เฮ็ดเป็นสิอธิบายได้บัดนี้เพราะมันเป็น ผู้ว่าท่านเป็นยังคิดเอา <laughs> แบบใดนอนี่อยู่หั่นแหล้ว <laughs> อันนี้อยู่3มื้อแล้วขี้ร้ายคักโอ้ย เขาเฮ็ด2นาทีมันจะของ3มื้อว่าได้ไหม นั่นแหละ
ค่ะ
ไผมีหยังอีก หรือสิฝึกให้มันเป็นซะก่อนเอาให้อีก2นาที ถ้าอยู่ใกล้ ถ้าว่าไปฮอดหาบ้านแล้วบ่ค่อยเฮ็ดดอก <laughs>
ไปฮอดบ้าน
บ่ว่าง
เวียกหลาย
ปกติก็เฮ็ดอยู่แทบทุกคืนอยู่ค่ะแต่ว่าก็ แบบเข้าใจผิดๆนั่นล่ะค่ะว่า
อืม
มันต้องหายใจเข้าลึกๆปกติเป็นคนหายใจสั้นอยู่แล้วนะค่ะก็เลยว่าโอ้
อืม บัดเอานี่ได้บัดนี้
ค่ะ
นี่อยู่ทางในนี่ เฮาสูดหายลมหายใจเอาแค่ความเย็นอยู่ทางในนี่ฮะ
ค่ะ
เย็นสุดนี่พอ ตะกี้เฮาสิ นี่เด้
ไล่มันไป
ค่ะ
ออก
ค่ะ
ยุบหนอพองหนออยู่หั่น
มันชินกับม่วนน่ะ
มันชิน
ค่ะ
เอาใหม่มันเฮ็ดยาก
ค่ะ
มันวิตกกังวลหลายเรื่อง ลมถึงนี่แล้วลมถึงนี่แล้วลมถึงนี่แล้วลมลงนี่แล้วนี่มันหลายความคิด มันบ่ต้องคิดหยังเอาแค่ ความรู้สึกลมเข้าสุดนี่ลมออกก็แค่ปลายมัน กลมๆจักหน่อยมันสิตึงมันสิตึงๆขึ้นมาเองดอก ตึงๆก็ว่านิ่มๆนวลๆก็ว่าเสียวๆก็ว่า แล้วแต่ภาษาศัพท์ไผศัพท์มัน แต่ความรู้สึกเดียวกันนี่แหละ พวกเจ้าพากันกด ติดตามเราฟังประจำเอาเด้อ
ค่ะ
บางมื้อก็สอนอันนี้เน้นเอาอยู่ว่าซั่นอยากให้คนได้เพราะว่ามันเฮ็ดอยู่ไสก็ได้บ่ต้องมาวัด บ่ต้องมีพิธีพร้อม บ่ได้กล่าวคำใด ก้มปั๊บลงสูดลมหายใจเข้าออกเอาออกเอาออกโลด ถ้าเป็นแล้วบ่ได้จับลม ขึ้นเองเลยอันนี้นึบนึบขึ้นเลย เวลา คือพวกขับรถนี่ขึ้นปั๊บรถ ตามันสิเหลียวเบิ่งเป็นปัจจุบันแค่ข้างหน้า ความคิดมันบ่ไป คือจังเฮาสิไปบ้านเฮานี่แล้วคนคิดถึงบ้านไปหรอ แม่นบ่ล่ะอันนี้บ่เขาอยู่ในปัจจุบันขณะตาเห็นข้างหน้านี่หูก็ได้ยินปัจจุบันนี้ อะไรวิธี ระงับดับทุกข์เลย คนเฮาก็ทุกข์เพราะว่าความคิดเฮ็ดจั่งใดพวกเราสิหยุดความคิดปรุงแต่งทั้งหลายได้ เฮาต้องฝึกซะก่อนจั่งสิเข้าใจลึกกว่านั้นอีก เข้าไปถึงแล้วมันเห็นความคิดเจ้าของ เอ้าความคิดเป็นแบบนี้ นะ ผู้รู้เป็นแบบนี้ร่างกายเป็นแบบนี้แยกออกเป็นสามส่วนมันก็แยกของมันดอก อันที่เว้าบอกว่าแยกกายแยกจิตมันเว้าซื่อๆมันเห็นก่อนเถอะหน้ามันสิอัศจรรย์กว่านั้นอีก
ค่ะ
นั่นแหละ มีหยังอีก หรือสิฝึกบ่ ไปฮอดเฮือน ต้องหาเวลาฝึกเด้อมัน โอ้ย5 นาทีมันก็เป็นนะข่อยให้สูงสุดตัวเด่น3 มื้อยังโอ้ย
แสดงว่าบ่ทันฮู้หลักการนะคะถ้าฮู้หลักการแล้วก็คงจะ
ง่ายๆเห็นว่าหลักการฟังจื่อได้ทุกคนบ่ง่ายๆนั่นเด้ แต่ก็ยังว่าก้มลง เหลือบตาเบิ่งปลายดังข้างบนนี่บ่แม่นปลายข้างล่าง บ่ได้ให้หลับตาให้เหลือบจื่อไว้ดีๆเหลือบสมาธิมื่นตาอันนี้บ่แม่นหลับตา แล้วเอาไปฝึกบัดนี้
ค่ะ
ไปบ่หยังแล้วพากันหนีเมื่อ
สิลาล่ะค่ะจ้ะ
อยู่อีกอยู่บัดนี้
ไปเมืองเลยครับ
อยู่เมืองเลยอยู่สิอยู่อีกบ่มาดูแล้วบ่ทันได้เป็น
กะเพิ่นมีเวลาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็จะมาอยู่ล่ะค่ะหลวงพ่อเพราะว่าเพิ่นขึ้นไปเบิ่งงานอยู่ เลยค่ะ ค่ะ สาธุ
ไปฝึกเด้อมีผลกับฮอดการทำมาหากินมีผลฮอดกับโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บหายเด้อพวกนี้ไปฝึกเอาเด้อ
เดี๋ยวมาข้าวหน้าเพิ่นสิมา
มา
เพิ่นสิมาถามหลวงพ่ออีกอยู่แนวที่เพิ่นเป็นนี่นะคะ
หลวงพ่อขอกราบเท้าได้ไหมครับ
มา อัน นี่ ถ้าไม่มีที่อยู่มาอยู่กับหลวงพ่อ
ครับ
รู้ไหมที่เขาสร้างบ้านอยู่นั่นเห็นไหมล่ะ ก็นั่นแหละถ้าอยากอยู่แบบครอบครัวก็มาสร้างเอาเลยหรือให้พ่อนายสร้าง
ครับ
ตั้งเล็กๆพออยู่ก็ได้ตัว
ต้องเหมือนข้างหน้า เหมือนที่ข้างหน้าที่ผม
บ้านสมชายเห็นปะ
เป็นบ้านไม้หรอ
มีบ้านไม้บ้านหูดังนั่นน่ะ
ครับ
หรือจะเอาบ้านแบบ ยายปิ๊กก็ได้แต่บ้านมันแพงโพดนะ
ได้ครับ
นั่นแหละ
ผมขอตัวกลับ
ไปเวลานั้นไปมาเด้อ
ครับ
บอกว่าออก
ขอโอกาสเจ้าค่ะให้ญาติโยมทั้งบริเวณไทยผมน้ำแน่เจ้าค่ะ
เอามาไทย
มาเถอะ คุณแม่ผู้พาเป็นต้นบุญพามาแม่เจ้าค่ะ
ขออนุญาตกลับบ้านครับ
จักเมื่อไหร่ ฮะ
อาทิตย์
เออ
เพราะว่าจัดงานบุญกับมือเอากระดูกหลวงปู่เฮาถาดครับ
มาพอมา เอามาแม่หันหลัง ขอขมาเจ้าค่ะ
มา
เออมาเถอะแม่มาเป็นกลุ่มแม่เอาให้เพิ่นถ่ายให้นั่นน่ะกล้องมาให้เพิ่น มา
หน่อยนะ
น้อยมาแม่น้อย
เหมียวเหมียวดิ
อันบ่บัง
คือบ่เอิ้นน้องมาถ่ายมาถ่ายรูปลูกมาเร็วมาถ่ายกับหลวงพ่อ บุญนาผลาใหญ่เหรอสิได้มาเนี่ยนะ เอา ไปคุยขอขมาค่ะ
โอ้ยมันบ่จากท่าก็จะเอิ้นมันมาหลาย
เออแม่
เอาแต่เจ้าของผู้อยากนั่น
เกิดขึ้นแล้วหนอ สาธุค่ะวางเลยจ้ะค่ะ
เว้าคำใดก็ถือใจสิจ้ะ
เราถือใจไม่ได้เนาะ
ถือใจเนาะโยมปฏิบัติสายหนอแม่เจ้าค่ะสายหลวงพ่อจรัญ
ก็บ่ผิดจักอย่างดอก แต่ว่าเฮาสิวางใจถูกบ่ถูกกันหลวงพ่อหาวิธีที่ง่ายให้
รู้สึกว่ามันง่าย
หาวิธีที่ง่ายให้
แม่น
หลวงพ่อก็ลูกศิษย์หลวงปู่จรัญคือกัน
เจ้าค่ะ
ผู้แต่เป็นเณร
เพ่งเอ้า หน้าอกเคลื่อนหน้าอกย้ายหน้าอกขยับยุบหนอท้องเนาะหายใจเข้าหายใจออก
ยุบหนอพองหนอ
บอกว่าก็จะจับจุดเอ้า แค่นี้เองเหรอ
อุณาโลมคือโลด
เจ้าค่ะ
หลวงปู่จรัญก็สอนได้ละอุณาโลมมันเห็นบ่ล่ะ
สอนอยู่แต่ว่าเพิ่นเห็นไปเน้นทางนั้น
เพิ่นไปเน้นทางนี้
ใช่เพิ่นเล่นเน้นปลายล้มไม่เจ้าค่ะเพิ่นเน้นต้น
แม่นแม่น
เจ้าค่ะ
ของเฮามันเอาต้น
ใช่ วิหารธรรมของพระพุทธองค์ เจ้าค่ะ
ไป
สาธุ มาครั้งแรกก็ประทับใจ เพื่อนมันพามาเป็นบุญค่ะ
คนมาปลูกด้านอันนี้ไว้หลายแล้วเด็ก
เจ้าค่ะ
คุณพักกันไปหากิน
เป็นลูกผู้น้องเขาเป็นลูกผู้ปี
หากินหมากลิ้นจี้หมากหมากแค่อยู่คนละ
ไปแล้วค่ะหน่อย
ไปแล้วไป
เพิ่น เจ้ากินมันพายางพูนแต่ว่า ผู้พี่ผู้น้องวันให้ยางกัน
อยากย่างกับไปย่างซะที่ ไป จะเห็น
บอกสวนหน่อย
ได้ถามพระอาจารย์ผู้เดียว
ไป
ไปพาเขาไปเพราะเขาบอกหูทางไปต้องกัน
เอาไปเราอยากคุย
ถามพระอาจารย์
บ่ต้องถามมันอยู่ในหูดัง บ่ให้มีคำถาม บ่ต้องเอาคำตอบ อยู่ในหูดังอย่างเดียว
ไม่ให้สงสัย
บ่ให้สงสัยพร้อม บ่เป็น นี่ปลูกเพื่อแจกเปลือกปลูกเพื่อนั่นเด้บ่เป็น บ่เป็น อันนี้มันขึ้นอยู่กับผู้เพิ่นอนุญาต พวกนี้สิกลับแล้วบัดนี้
เจ้าค่ะ
มาถ่ายรูปงามๆนี่งามแล้วมักแล้วบัดนี้ นั่นน่ะผู้ถ่ายรูปของอันมาถ่ายรูป
มันย้อนแสง
มันก็หาจะให้มันย้อนตัว อันมุมใดเอาก็เล็งเบิ่งทางนั้นเล็งทางนี้ ก็มานี้ตัว
พี่บุญก็จะกลับเหรอ
เดี๋ยวก่อนไหมเจ้าคะ